เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อธงสามสมอจงล้ำลือชา นี่คือมวลเราของนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษา นาวีให้อยู่ยืน เดินเราเดินสง่างามชาติชายเป็นเชิงหรือทางพ้องไม่ผ่านคืนเธอที่เกิดคืนคงรู้บูชา College Class 48 at First Class Honor. National Defense College Class 62. He studied abroad. He got
ครับแตรเดี่ยวนะครับก็เป่าแตรสัญญาณเตรียมตัว2จบนะครับก็เป็นการเริ่มการสวนสนามนะครับซึ่งลำดับต่อไป
กองพันสวนสนามที่ 1 จัดจากโรงเรียนในเรือ ผู้บังคับกองพันสวนสนามที่ 1 นาวโทธีรพันธ์สวยเนตรทองตำแหน่งปัจจุบัน ผู้บังคับกองพันที่ 3 กรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์โรงเรียนในเรือ โรงเรียนในเรือรับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานคือพลเรือตรีประเสริฐแทนขำ
For First Battalion, Commander Thirapan Suai Tong, Third Battalion Commander, Naval Cadet Regiment, Royal Thai Naval Academy. The Royal Thai Naval Academy received the colors on 16 of December in 1976, and the royal recipient was Rear Admiral Prasert Thankam.
สำหรับกองพันสวนสนามที่ 2 จัดจากกองเรือตรวจอ่าว กองเรือยุทธการ ผู้บังคับกองพันสวนสนามนาวโทกนกไพศาลเจริญ ผู้บังคับการเรือหลวงนราธิวาสกองเรือตรวจอ่าว กองเรือยุทธการ กองเรือตรวจอ่าวกองเรือยุทธการรับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2527
For Second Battalion, Commander Kadok Pai เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อธงสามสมอจงล้ำลือชา